ยืนรอพี่เอกอยู่หน้าห้องน้ำตั้งนานแล้วเนี่ยเมื่อไหร่จะออกมาสักทีนึงอะ พี่เอก อยู่ไหนเนี่ยออกมาได้แล้ว โหปวดท้องเหรอ
โอ้โหโอ้ยกระดาษอยู่ไหน
ฮะอะไรนะ
ลืมเอากระดาษเข้ามา
ลืมอะไรนะ
เดี๋ยวออกไปเอากระดาษก่อน
ออกมาเอากระดาษที่ไหนอะ
นี่ไงออกมาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก่อนจะดีเหรอ
ฮะ
ล้างมือหรือยัง
ล้างแล้ว
ล้างแล้วอะไรยังไม่เห็นไปล้างมือเลยไปล้างมือให้เรียบร้อยก่อนเข้าห้องน้ำอ่ะ
ก่อนเข้าห้องน้ำอะไรก่อนออกต่างหาก
หลังจากเข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้วล้างมือเสร็จแล้วหรือยังอ่ะ
ล้างเสร็จหมดแล้ว
สะอาดหรือเปล่า
สะอาดดมดูดิ
<laughs> ใครจะไปดมปะโถเอ้ยยืนรออยู่หน้าห้องน้ำตั้งนานออกมาช้าจังเลย
ไปได้แล้วไป
ทำอะไรอยู่เนี่ย
ทำอะไรที่ไหนอะ
เข้าห้องน้ำมาทำไมนานจังเลย
ไปนั่งวาดรูปอยู่
เดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวก่อนนะแล้วทำไม ห้างสรรพสินค้าที่เราเข้ามาเที่ยวไงกลายเป็นแบบนี้อ่ะ
อ้าวนี่สกีบิดี้เขามาตอนไหนเนี่ย
SKIBITI Toilet นี่เขามาอยู่ในห้องน้ำตั้งนานแล้ว
นั่นเหรอ
ใช่แล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
<laughs> ว่าไงเหรอ
ว่าแล้วรู้สึกแปลกๆเหมือนมีใครแอบมองจ้องอยู่ตลอดเวลา
รู้สึกแปลกๆว่าไงอ่ะ งั้นเอาอย่างนี้เราคงจะต้องรีบไปแล้วล่ะไม่งั้นเขาจะจ้องมองเราอยู่แน่นอนแหละ
นี่อะไรเนี่ย
อันนี้คือบันได
ไม่ใช่ข้างหน้านี่ต่างหาก
เดี๋ยว <laughs> ไหนอ่ะ
นี่อะไรเนี่ย
โอ้โห ดิดอิทอลาวา
ใช่ลาวาเหรอ
ใช่แล้วนี่คือลาวา
ลาวาจะมาอยู่อะไรในห้างสรรพสินค้า
พี่ฝนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ที่แน่ๆเราจะต้องรีบไปเพราะว่าถ้าอยู่นานมีหวังร้อนแน่นอน
นี่เดี๋ยวหลบแบบดินจาให้ดูฮะเชิบฮะแชบ
เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆ
อือหือ
เห็นไหมบอกแล้วพูดไม่ทันขาดคำ
โหลายตา
เดี๋ยวก่อนนะมาเร็วเข้าตรงนี้มีประตูทางออกแล้ว
มีประตูจริงๆเปล่า
ใช่แล้วมีประตูจริงๆรีบมาเถอะเร็วเข้า
เนี่ยวิ่งแบบซิกแซกซิกแซก
มาเร็วมาเร็ว
มาแล้ว
นี่ไงข้างหน้าเป็นประตูทางออก
ไม่เห็นมีอะไรเลยพี่ฝน
พวกปิ๊กนายเอารถจอดไว้ที่ไหนอ่ะ
ฉันไม่ได้เป็นคนขับนั่นอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
แย่แล้ว
โอ้ย
Skibidi Toilet
ช่วยด้วย
เดี๋ยวโอ้โหทำไมตัวใหญ่จังเลย
ช่วยด้วย
มาเร็วเข้าพี่ฝนกำลังวิ่งหนีแล้ว
ช่วยด้วยพี่ฝน
ทำไมมีรถถังอยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
มาเร็วพี่ฝนกำลังวิ่งหนี
หลบไปหลบไปอย่าขวางทาง
เดี๋ยวตรงนี้มีช่องอะไรบางอย่างให้เราลงมาได้
ลงไปก่อนเลย
ฮึบ หล่นลงมาปลอดภัยแล้วล่ะมั้ง
วู้
อยู่ไหนอ่ะ
มาแล้ว
เดี๋ยวปุ๊กปิ๊กนั่นนายทำอะไรกับพวกเขาหรือเปล่าทำไมเขาถึงได้ตัวโตขนาดนั้นอ่ะ
ฉันก็ไม่ได้ทำอะไรนะฉันอยู่ของฉันเฉยๆอะ
อย่างนี้ดูท่าทางไม่ดีข้างในนี้คือท่อระบายน้ำแน่นอน
มาทางนี้เลยพี่ฝนเดี๋ยวพี่เอกนำไปเอง
เดี๋ยวโอ้โห ทำไมท่อระบายน้ำข้างล่างนี่มี Skibidi Toilet ยักษ์ด้วยล่ะขอบอก
ไม่รู้เหมือนกันแต่รีบๆมาเถอะ
โอ้โหข้างล่างมีน้ำสีเขียวด้วยนะเนี่ย
ทางนี้ทางนี้
เดี๋ยวก่อนนะมันเห็นอะไรบางอย่างที่หางตา
เห็นอะไรเหรอ
นั่นไง Skibidi Toilet ขวางทางเราอยู่
ไหนอะไปดีเร็วเข้า
นี่ไงกำลังตามไป
ฮึบนี่มานี่มานี่
ฮึบ ฮึบชึบตะไคร่น้ำลื่นลื่น
มานี่พี่ฝน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะ
ฮะ
เหมือนเห็นอะไรอีกแล้ว
สกิบิดี้ทหารนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวระวังให้ดี โหตัวอย่างใหญ่เลยอ่ะ
โอ้ยคุณโถส้วมทหารโอ้
โหตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ย ดีนะหลบเข้าไปทัน
โอ้เดี๋ยวก่อนตรงนี้มีช่องงั้นเหรอ
มีช่องให้แอบ
มีช่องให้เราแอบด้วย โหแย่แล้วแย่แล้วเขามองเห็นพี่ฝน
ไปยังอะ เข้าไปยัง
เข้ามาอยู่นี่แล้ว หนีก่อนดีกว่า
จริงเปล่า
นี่ไงหนีก่อนฮึบจึบโอ้โหโอ้โหไล่ตามเฮ้ย เมื่อกี้เห็นประตูทางออกอยู่แวบๆหายไปไหนอ่ะ
ว่าแล้วว่าพี่ฝนจะต้องโดนชน
เดี๋ยวขอหนีก่อนดีกว่า โหตัวอย่างใหญ่เลยนะเนี่ย
ทางนี้เลยพี่ฝนทางนี้เลย
เดี๋ยวรอเดี๋ยวแป๊บหนึ่งกำลังตามไป
ทางนี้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 
ไปไม่ทันแน่นอน
อือฮือ
เป็นไงมั่งอ่ะ
เขาเฉียว
เดี๋ยว ใจเย็นก่อนแป๊บหนึ่ง โห หล่นไปอีกแล้วต่อหน้าต่อตา
เดี๋ยววิ่งไปใหม่รอแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวยืนรอตรงนี้ก็แล้วกัน
โอ้อยู่ดีเขาก็เฉียวไปเมื่อกี้
พี่หวนครับที่นี่คือห้องน้ำสาธารณะเหรอครับ
<laughs> พี่เอกว่าไม่ค่อยสาธารณะแล้วนะวันนี้
เดี๋ยวก่อนเฮ้ย นั่นโบ
ใช่เหรอ
นั่นโบแน่นอน
เจ้าโบชอบทำหน้าตาแบบนั้นจริงๆด้วย
เดี๋ยว โบโกรธอะไรพวกเราหรือเปล่า
ไม่ได้พามาสงสัยจะงอน
เดี๋ยวก่อน แล้วข้างล่างนั่นอะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
อุ้ย โห โถส้วมสายฟ้า
โอ้นี่ทอหรือเปล่าทอ
โอ้มีสายฟ้าล้อมรอบด้วยนะเนี่ยขอบอก
มาเร็วๆเข้าพี่ฝนพี่เอกถึงแล้ว
ฮึบฉึบ แล้วมีสิ่งกีดขวางต้องกระโดดฮึบได้แล้ว
ระวังใบเลื่อยนี่ด้วยนะ
จะตัดพวกเราตัวขาดหรือเปล่า
ไม่รู้แล้วทำไมถึงมีใบเลื่อยอยู่ตรงท่อแอร์เนี่ย
โอ้แปลกชะมัดเลยแต่เดี๋ยวก่อนพี่เอกอย่าเพิ่งไป
ทำไมอ่ะ
จูจูเงียบๆข้างในนั้นมี Skibidi Toilet อยู่
ก็วิ่งหนีเอาดิ
วิ่งหนีได้ไง
เฮ้ยเขาตัวนิดเดียว
เดี๋ยวก่อนให้ดูท่าทางน่าจะเป็นเขาวงกตแน่นอน
มานี่ตามพี่เอกมานี่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเหมือนอะไรวิ่งตามเรามา
ก็สกิบิดี้ไงตามมาเร็วพี่เอกได้กลิ่นแล้วเร็วเข้า
โอ้ โห โอ้โหอุตะแย่แล้วหนีก่อนเร็วเข้า
ทางนี้ทางนี้พี่เอกได้กลิ่น
ได้กินอะไรเหรอ
ได้กลิ่นทางออก
อ๋อนี่ไงมีลูกศรชี้ให้เราออกไปจริงๆด้วย
วู้
หล่นไปไหนอ่ะ เฮ้ย โถส้วมทหาร
ลืมบอกไปว่ามีโถส้วมมารอต้อนรับอยู่
โอ้โหตัวอย่างใหญ่แล้วจะวิ่งหนีทันเหรอเนี่ย
ทันดิวิ่งมาเร็วๆ
ฮึบมาแล้ว โอ้ค่อยยังชั่วหน่อย
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้โถส้วมดีเจ
เราจะไปทางไหนแล้วเนี่ยเขาเนี่ย
เราจะต้องวิ่งหนีเข้าไปโอ้โหต้องจูกเลย
เออ
ตัวแตกเลยเดี๋ยวแป๊บนึง กว่าจะหลบพ้นมาเร็วเข้า
โดนจนได้อะ
ทางนี้มีประตูทางออกแถมมีท่อระบายน้ำอะไรบางอย่างให้เรากระโดดข้ามไป
โดดไปก่อนเลยเดี๋ยวพี่เอกวิ่งตามไป
รอตรงนี้ก็แล้วกัน โหจอดดูข้างล่างนั่นสิ พี่ฝนครับข้างล่างมีแต่น้ำสีเขียวทั้งนั้นเลยอะครับ
น้ำสีเขียวนี่น่าจะกินไม่ได้หรอกนะจอนนะ
ทำไมอะพวกเป็ก
ฉันว่าไม่ใช่น้ำเชื่อม
แล้วเป็นน้ำอะไรอะครับ
น้ำทิ้ง
น้ำทิ้งเหรอ
น้ำทิ้งไง
โห พี่ฝนคิดว่าน่าจะเป็นน้ำที่ออกมาจากโถส้วมมากกว่า
น้ำอะไรเราก็อย่าลงไปแล้วกัน
มาเร็วเข้า มีประตูทางออก
ข้างหน้านั่นอะไรอะพี่ฝน
ประตูทางออกไง
งั้นก็ออกกันเลยดีกว่า
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเดี๋ยวก่อน ดูท่าทางไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
ไหนอะ
นั่นไง
นู่นน่ะเหรอ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวขอเข้าไปชี้ใหม่
<laughs> มีโถส้วมเชื้อราด้วย
ไม่ใช่โถส้วมธรรมดา
โอ้แย่แล้วนั่น Skibidi Toilet ยักษ์
ทำไมหน้าคุ้นๆชอบกลแฮะ
หน้าเหมือนใคร
หน้าเหมือนใครไม่รู้แต่คุ้นมาก
เดี๋ยวขอหนีก่อนดีกว่าโอ้โห
โอ้โห
เราจะต้องป้อนบ้องข้าวหลามให้กับเขาเขาจะได้กินอิ่มอร่อย
เขามีความแข็งแกร่งในระดับแบบตำนานเลยพี่ฝน
โอ้จัดการยากมากเลยนะเนี่ยคราวเนี้ย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเมื่อไหร่
มีเลเซอร์
แล้วเมื่อไหร่เขาถึงจะแพ้เราล่ะเนี่ย
มีเลเซอร์ออกมาจากลูกตาด้วยล่ะขอบอก
นี่เอาไปขนมโมจินี่
ฮึบจึบนี่โอ้โหโอ้โหเฉียวไปนิดเดียว
พี่ฝนระวังด้วย
เฮ้ยมันมีอะไรบางอย่างที่เราจะสามารถได้รับนะ
อะไรเหรอ
อีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ฝนจะได้รับอะไรบางอย่างพิเศษพิเศษด้วยล่ะขอบอก
อ๋อเขาจะอันล็อกพรมสายรุ้งให้เราอะนะ
มีพรมสายรุ้งด้วยเหรอ
ใช่เพราะเราวิ่งเงี้ยเราวิ่งหนีเขาไม่ค่อยทันนะ
โอ้โหดูสิพี่ฝนจะต้องกระโดดหลบแสงเลเซอร์ที่ออกมาจากตาเขาด้วยล่ะขอบอก
เพื่อน เพื่อนระวังเพื่อน
เพื่อนกำลังวิ่งหนีเหมือนกัน
โอ้ดูดิพลังเขาลดนิดเดียวเอง
เดี๋ยวเพื่อนไปเกิดใหม่แล้ว
เพื่อนโดนเหยียบไปเมื่อกี้เนี่ย
โอ้โหกระโดดได้สูงมากเลยอะ
เขาพยายามจะบีบเราเข้าไปที่มุมอ่ะ
พี่ฝนจะต้องวิ่งหนีเฮ้ย กำลังจะ unlock แล้ว
ได้แล้วเหรอ
เดี๋ยว3 2 1ปลดล็อกฮึบหนีก่อนนี่
ตอนนี้ก็ไปสบายเลย
เดี๋ยวโอ้คราวนี้หนีสบายเลย
เฮ้ยเดี๋ยวแต่มันก็ไม่ได้อยู่ดีเพราะเราออกจากห้องนี้ไม่ได้
เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงฮึบเดี๋ยวพี่ฝนขอบินก่อนฮึบพี่ฝนได้พรมมาเราจะต้องใช้ในการหนี
เอาไว้หลบเขาอย่างเดียวแหละ
ถูกต้องเลยเดี๋ยวพี่ฝนจะหลบให้ดูนี่แบบนี้ปื ด
แค่นี้เขาก็ทำอะไรเราไม่ได้ละ
โอ้หลบแสงเลเซอร์ดีชะมัดล่ะ
เออระวังพี่ฝนเร็วเข้า
ปืดโอ้เดี๋ยวขอใช้อันนี้ก่อนนี่เลยป้อนขนมอะไรนะ
ขนมโมจิ
ป้อนขนมโมจิกินให้อร่อยเลย ปื
ระวังระวัง
ด โอ้ยวิ่งตามมาเร็วเข้า
โอ้ยช่วยด้วย
ช่วยด้วยเรื่องอะไรอ่ะพี่เอกไปไหนแล้วนี่
พี่เอกไปโผล่ที่ไหนเราก็ไม่รู้อ่ะ
เอาไปเกิดใหม่แล้วเหรอ
ไม่ใช่อ่ะมันเอ๊ะเหมือนห้องน้ำที่ไหนสักอย่างนึง
เดี๋ยวก่อนนะหืดนี่ใช้พรมออกมาแต่ดูท่าทางที่นี่น่าจะเป็นห้องปิดนะ
เป็นห้องปิดอ่ะหลังจากที่จัดการเขาแล้วเราจะไปโผล่ที่ห้องอื่นเดี๋ยวพี่เอกรอนี่แหละ
แป๊บหนึ่งนะอีกสัก 2-3 รอบขนมโมจิป้อนกับหมดแล้วล่ะตอนเนี้ย
เขากินนะเปล่าล่ะ
เขากินอยู่
โดนมั่งไหมนะ
โดนนี่ไงฮึบเดี๋ยวขอหนีอีกรอบหนึ่งก็แล้วกัน
ทำไมหน้าเขาคุ้นคุ้น
เดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่งพี่เอกปืดได้แล้วคราวนี้ขนมโมจิที่ป้อนเข้าไปเขาจะต้องกินอิ่มและนอนหลับฝันดีแน่นอน
เอาเลยจัดการเลยอีกนิดเดียว
ฮึบตึมตึมตึมได้แล้ว
โอ้โห ว่าจะจัดการเขาได้
เรียบร้อยเขาบอกว่าเราเป็นผู้ชนะ
ชนะแล้วเรายังไงต่อ
ชนะแล้วไงต่อก็ไม่รู้
นี่เราจะกลับบ้านกันได้ยังอ่ะ
เดี๋ยวเฮ้ย แย่แล้ว เรากลับมาอยู่ในห้องน้ำอีกแล้ว
อ่ะพี่ฝนกลับมาอยู่ในห้องน้ำอีกแล้วเหรอ
ใช่แล้วทำไงดีสงสัยวันนี้เราออกไปจากที่นี่ไม่ได้แน่นอน
อ้าวแล้วจะให้ทำยังไงอ่ะพี่ฝน
ฮะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ตอนนี้เพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวหนีออกไปจากที่นี่ก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย